อ้าว มื้อนี้ก็มานาอีกคือเก่า มากะโอ้ย น้ำมากเลย ฝายน้ำล้นนี่น้ำมักน้อยมื้อนี้ นี่ น้ำมักน้อยน้ำมักน้อย ฝายน้ำล้นห้วยขาแพ โบราณเพิ่นเอิ้น ห้วยขาแพ นะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณเพิ่นพาเอิ้นห้วยนี่เป็นห้วยขาแพ สาเหตุที่ขาแพนี่สมัยแต่ดึกดำบรรพ์นี่ ตะฟังมันชันครับ พระลานล้มพระลานลงหลุด พระลานล่มลงหลุดขาแพ ก็เลยเอื้อนห้วยขาแพเท่าสู่มือนี่ แต่ว่ายุคปัจจุบันนี้เอื้อนห้วยกะแพ กะแพนะครับบ่แม่นขาแพ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากขาแพเป็นกะแพ นี่แล้วฝายน้ำล้น ชลประทานน้อย นี่ก็ได้งบประมาณจาก ทางรพชเพิ่นครับมาเฮ็ดให้ แต่ปีสองพันห้าร้อย สามสิบ สอง สามสิบสามนี่แหละประมาณนี้แหละครับ นะครับสมัยเป็นอบต.เลยเฮ็ดโครงการ ส่งหาหน่วยงานรพชเพิ่นมีงบประมาณ พอได้เฮ็ดนี่ละ งบประมาณ สร้างฝายน้ำล้นอันนี้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าบาทนะครับแสนแปด แสนแปด เอ่อล้านล้านแปดแสนครับ หนึ่งล้านแปดแสนนะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ งบประมาณหน่วยงานรพช มาเฮ็ด นะครับ เนื่องจาก ผมได้เป็นอบต.ก็เลยขอไปทางรพช.เพิ่นนะครับหน่วยงาน ใหญ่ เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างให้ พร้อมภายภายน้ำล้น แล้วก็ขุดลอกครับขุดลอกสามร้อยเมตรนะครับ กว้างยี่สิบห้าเมตรนะครับความกว้างยี่สิบห้าเมตร ยาวสามร้อยเมตรครับขึ้นไปข้างหุ่นนี่ครับ งบประมาณล้านแปดแสน นะครับ หนึ่งล้านแปดแสน กว่าบาทนะครับ หน่วยงานรพช.มาเฮ็ดมาทำให้ก็ อุดมสมบูรณ์ครับ สองฝั่งนี่เจาะท่อปล่อยน้ำไปนะครับฝั่งนั่นคือกันนะครับ ฝั่งทางนี้คือกันนะครับ เอาน้ำเข้าให้เข้านาได้สบาย ครับสบาย น้ำบ่อึดบ่อยากนะครับ นี่คือบรรยากาศยาม ยามเที่ยง นะครับบรรยากาศยามเที่ยง นี่แล้ว ชมวิว ภูผาซานภูผาขาม จากภูผาซานกับภูหวายภูผาขาม แล้วก็ภูทุ่งครับ ชมวิวยามเที่ยง ของมื้อนี้นะครับ น้ำมากพอดี บ่มากหลาย นะครับ อุดมสมบูรณ์เขาป่าหน้าเหนียว นะครับ น้ำสองฟากนี่โอ้ย